ปิ้งแซ่บๆเลย อันนี้ปิ้งซี้นหมูนะ ซี้นหมูใหม่ๆเลย นี่นะ ก็จะมีปิ้งปลานะนะ อันนี้ปิ้งปลากด อ่า แต่แซ่บเนาะนี่เนาะ ขายโตเท่าใดเนี่ย
ตัวใหญ่สี่สิบตัวน้อยสามสิบ
อ่า ตัวใหญ่สี่สิบ ตัวน้อยสามสิบพันกีบเนาะนี่นะ ปิ้งใหม่ๆนะ
เนี่ยมีแต่มีแต่ปลากดนี่ว่ะ
กินกับเอ่อข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะกับแจ่วมะเขือดิบนี่สุดยอดเลยนะ นะ แล้วอยู่นี่มันก็จะขายซี้นอันนี้นะซี้นสด นี่นะซี้นสดใหม่ๆเลยนี่
เอาแห้งละ
ซี้นใหม่ๆเลย น่าจะเป็นซี้นงัวมั้งเนี่ยเนาะ
มาแล้วสองแสนสามห้า
บ่แม่นงัวก็ซี้นควายซี้นหมูนะ สดๆเลย มีขายผักเนาะพืชผักก็มีหลายนะตลาดเนี่ยนี่นะ ช่วงนี้ก็จะมีมักแตงนะมักแตง สลัดผักกาดกะหล่ำปีนะ ขายเป็ดเลย นี่เป็ด เป็ดบ้านนะนี่นะมันคั่วเรียบร้อยมานะ มีพืชผักเลยอยู่นี่นะ นะหอมลาบหอมปอมใหม่ๆเลย โอ้นี่มันถั่วดิบนะเนี่ย ถั่วดิบ ต้มเรียบร้อยแล้วนะ มีมากอึอ่อนนะนะ มีมากอึ เป็นพืชผักตามฤดูกาลนะ อันนี้มันยังมากงานะเนี่ย งาดำงาเจียงงาข้าว น้ำอ้อยโอ้นี่นะ น้ำอ้อยใส่มะพร้าวเนาะมะพร้าวถั่วดินเนาะแต่แซ่บเลยนะ ปลาปลาแห้ง ปลาแห้งมากแตงอันนี้มะแตงอ่อนนะ ใหม่ๆเลยนะแซ่บเลย นี่จะเป็นมะแตงนะมะแตงนานะ แซ่บเลยนะ มักนัดโอ้ยามนี้มียังมีมักนัดอยู่นะเนี่ย มักนัด
ตั้งนี่ก็ได้
อ่าอยู่นี่จะมีขายของกินสุกนะนี่ อันนี้ไม่อย่างนี้เกาะนอวะเนี่ยเนาะ
อ๋อกูนอนแล้ว
ตัวนอ ตัวนอมียำ อันนี้เพิ่นเรียกว่ายำหยังเนี่ย ผักบ่นี่เนาะ
ยำผัก
อ๋อยำผักนะ มีถั่วนอกมักปีนะ
แม่น
โอ้อันนี้บัวเลือด
อืมคั่วเลือด
บัวเลือดนะตักแซ่บเลยนี่ ตลาดนี้มันก็จะเปิดประมาณห้าหกโมงประมาณนี้นะ อันนี้มากอึอ่อนเนาะไปแกงเนี่ย มากสู่มักแตงมักแตงอ่อน มักถั่ว ผักกาดดอกนี่เนาะ อืม
เออบอกไม่ใช่
อันนี้ดอกผักนะเนี่ย ดอกผัก อันนี้ป่านะนี่
เออคันของขาวอันของห่ออันของหัวเยอะหันแม่น
ป่าธรรมชาติ โอ้นี่ปลาคอนะเนี่ย ปลาคอไปปิ้งนะ ปิ้งหรือว่าไปต้มส้มนะแซ่บ อืม จะมีพืชผักอืม ผักสุกนะนี่ อันนี้จะผักสุก ผักแตงนะมีไร่เลยนะ แตงมักแตงนา นี่ พืชผัก
ห้าจากสองพัน
มะเขือนะ เขือยาวก็มีนะนี่นะ ปอมหอมบัว อ่านี่ค่ายนี่นะ
ไปอยู่
อันนี้ไส้อั่วมั้ยเนี่ยเนาะ
ใส่หัว
ไส้อั่วเนาะอ๋อไส้อั่วเพียอ่าแซ่บเลยเนาะ
ใส่หัวเปีย
อันนี้ขนมอันนี้
ขนม
อันนี้ขนมเนาะ
พี่จอนแม่
ขนมหางเพิง
กินยังกินยังเลยแกงคือมาอีกขั้นขนม
มีข้าวปุ้น ข้าวต้มเลยนะนี่
ต้มเด้อต้มหมูเจ้า
โอ้ต้มหมูเนาะแต่แซ่บแล้วเนี่ยนะ
ละ ใส่หมูใส่ถั่วเหลือง
โดยมัดเท่าได้เนี่ย
มัดสิบพันกีบ
มัดสิบพันเนาะอ่า เดี๋ยวยังรอกันเด้อ เรามีข้าวต้มเนาะ ต้มหมูต้มมัดนะ โอ้นี่เป็นยังนี่
ไข่น้ำซองเด้อไข่น้ำซอง
ไข่วะนี่นะ ไข่ไข่น้ำซองเนาะ
เลย
ไปหมกเห็ดเอ่อไข่แผ่นเนาะ อ่าอู้มีบังข้าวหลามด้วย
แม่น
บังข้าวหลามเนาะ ว้าว นี่นะ มีหลายเนาะอาหารการกินนะ. อันนี้มีปลา มีปลาพันนะ ข้าวหลามนะ อันนี้มันข้าวหลาม ข้าวหลามน้อยนะบางน้อยๆแซ่มักปีนะนี่ มีมันด่าง โอ้มักโมนะ ยามนี้มักโมก็มีนะ อันนี้หัวบัวกระเทียม หอมปลอมเนาะ ช่วงนี้จะมีหลายนะ พืชผักนะ อันนี้ผักสลัดนะ สลัด มักเผ็ดนะใหม่ๆงามๆเลย ผักกาดนะผักกาดดองนะ ไปแกงไปลวกกับแจ่วนะแซ่บ อันนี้นอก็มีหน่อไม้นะ
นั่นแหละจิโร่
หน่อไม้ อันนี้ปลานะอ่า ปลาธรรมชาติเนาะน่าจะเป็นปลาแม่น้ำซอง มีซาลี ซาลีก็มีนะ อันนี้กะหล่ำปีเนาะกิโลหนึ่งแปดพันกีบเนาะ นี่ แต่ว่ามีหลายเลยเนาะ
มันข้าวหวานบ่
อันนี้มันเผา
โลสิบห้าสิบห้า
มันเผาโลหนึ่งสิบห้าพันเนาะช่วงนี้จะมีมันเผาเนี่ยนะหลายเนาะ อันนี้มักแตง แตงปลาอันนี้ก็ปลา ปลาธรรมชาติ อืม กับผักนะ ผักจากธรรมชาตินะมีผักกูด อืม นี่นะก็มีพืชผักอาหารการกินตามฤดูกาลเนาะบางช่วงก็จะมีหลากหลายเนาะ ส่วนช่วงนี้ก็จะมีพืชผักจากสวนนะมีหลายเลย ผักกาดเนาะ กาดผักสลัด อันนี้ผักสลัด ใหม่ๆเลยนี่นะ อันนี้ยังขิงนั่นนี่ ขิงน้อย ขิงน้อย ຜັກ ຜັກໝາກແຕງເນາະ ແຕງອ່ອນ ໝາກແຕງໜາ ຊ່ວງນີ້ທີ່ວ່າມີຫຼາຍເນາະ ມີໝາກເລັ່ນ ມີໄຂ່ແລ້ວເນາະ ນີ້ ອັນນີ້ຜັກ ຜັກມີໄຂ່ເນາະ ໄຂ່ໄກ່ລາດ ອັນນີ້ນະ ສາລີ ໂອ້ ມັງໃຫຍ່ເນາະ ດວງມັງໃຫຍ່ ໂອ້ ອັນນີ້ປານະນີ້ ອ່າ ເຮັດລຽນເປັນລະບຽບແບບນີ້ເລີຍນະ <laughs> ງາມເລີຍ ຈັດງາມໆນະ
ยันงูเนี่ย
ແຊບ ໂອ້ ອັນນີ້ເປັນແບງຫຍັງນີ້
เออ นอนห่างแม่อยู่อยู่อันนั้นพัดอยู่เพอแบบอยู่แคมน้ำพัดมานอนห่าง
ກະດອບ ອັນນີ້ເນາະ ກະດອບຂີ້ຄວາຍ ອ່າ ນີ້ນະ ອັນນີ້ມັນກໍກິນນະ ອັນນີ້ປານະ ປາພັນ ປາພັນ ປານ້ອຍເນາະ ປາເຈົ້າທຳມະຊາດ ມີໄຂ່ນະນະ ມີໄຂ່ຫີນ ນີ້ນະ ຂາຍຂອງກິນສຸກນະ ນີ້ນີ້ ແຈ່ວຍອດຫວາຍ ມີເຂົ້າຕົ້ມ ມີໝົກອັນນີ້ນະ ມີໝົກຫາງງົວ ໝົກໄຂ່
งัวไข่
ອັນນີ້ນະ ຕົ້ມນະ ຕົ້ມຫາງງົວໃໝ່ໆເລີຍ ໂອ້ ນີ້ເປັນຂາຍຂ້າວຫາງເນາະ
เอาห่างบ่
ຂ້າວຫາງນີ້ນີ້
อืม
ໃໝ່ໆເລີຍ ຂາຍນະໄດ້ນີ້ ສິບ ພັນ
ห่อสามพันกีบ
ຊາວພັນ ອໍ ຕົວນີ້ເປັນຫຍັງນີ້
เท่า
ເຖົ້າວະ ອໍ ນີ້ນະ <laughs> ເປັນຫໍ່ນີ້ນະ ຫໍ່ເຖົ້າເນາະ
ห่อเท่า
ອ່າ ເຮັດລາບເຖົ້າເນາະ ແຊບເລີຍ
เท่าแซ่บ
ອືມ ນີ້ນະ ມີຫອມປ້ອມ ໂອ້ ມີຫຍັງຕົວດວງໄດ້ມາ ເລີຍເນາະ
มาเอามา บุมมี่ก็ยังว่าอุ้ยเพราะว่า
ມີດວງ ແດ
ก็เดียวว่ามี
ຂາຍຜັກຂາຍນະ ເກຫຼາຍເລີຍຢູ່ນີ້ ນີ້ນະ ວິວຕອນເຊົ້າໆນະ ງາມເລີຍນີ້ນະ
เอาอันนี้เนาะแม่นเลยซักมันดี <laughs> เดี๋ยวต้องมา
ລຽບ ແຄມແມ່ນ້ຳຊອງນະ ຈຸດນີ້ງາມໆເລີຍ ຂາຍຊື້ຫຼາຍຢ່າງນະນີ້ນະ ອອກຕະຫຼາດຕອນເຊົ້າໆ ຜັກອັນນີ້ ห่อเถานะนี่เพิ่นว่า อ่า ผักแวน ก็จะมีเป็ด
มันจับขึ้นมาเลยคือแบบเป็นปลาข้างไม้
มีเป็ดมีไก่นะ
ปลาอันเดียว
เป็ดลาดไก่ลาด
คือปลาอัน
สดๆใหม่ๆเลย
ปลาอัน
โอ้นี่ปลา ปลากด
แล้วแล้วอันเป็นข่าวขึ้นหน่อยนึง
ปลากดปลานิลนะ
ก็มักกินแต่ยาน้ำปี้นี่ตอน
นี่นี่มักพุกนะนี่ อืม
หมากส้มโอแซ่บเด้
มักส้มโอมักพุกนะเนาะ
อ
แซ่บนะ หวานมะ
หวานสมหวาน
ส้มหวานนะอ่า โอ้อันนี้เป็นเอียน เอียนธรรมชาตินะเนี่ย เอียนมีปลา นี่นะนี่นี่ ขายหลายอย่างนะเนาะนี่มีหมก มีหมกไข่นะ หมกไข่หมกบอน ปลานะ คะน้าปลาเนี่ยหมกไข่นะหมกหนึ่งสิบห้าพัน โอ้นี่ปลาคอนะ อืม ไข่ไก่มีห้อย ห้อยซาลีอ่า ขายซีนนะอย่างนี้นะ ซีนสดซีนสดๆนะ สดซีนซีนหมูซีนงัว ขายมะกล้วยอะไรนี่ กล้วยสุก ส้มผัก อ่าอยู่นี่ขายของกินสุกแล้วนะอยู่นี่นะ กินสุก มีอย่างไรนี่เนาะปิ้งแล้วนี่ ปิ้งปิ้งปิ้งซีนหมูเนาะ ยำผักห่อลาม อันนี้ห่อลามนะห่อลามไส้อั่ว ไส้อั่วก็มีซีนอันเนี้ยซีนแดดเดียวนะข้าวเหนียวนำนะ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตลาดเช้าเนาะอยู่จุดใจกลางเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์นี่นะช่วงนี้ก็ถือว่ามีอาหารการกินเนาะหลากหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นพืชผักจากสวนหรือว่าอาหารธรรมชาติแล้วก็อาหารแบบบ้านๆเนาะมันก็จะเริ่มขายประมาณห้าหกโมงตอนเช้าเนาะก็จะมีผู้คนเนาะพากันมาเลาะเนาะเลาะซื้ออาหารการกินเนาะจำนวนหลายเลยช่วงนี้อากาศก็จะหนาวหนาวๆได้เนาะตอนเช้าเนาะเออตอนนี้ก็มีแดดส่องลงมาแล้วเนาะก็แค่นั้น Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก็แล้วก็ขอขอบใจเนาะทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี.